สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับข่าวเช้า เวลา6โมงเช้า ทุกคนตื่นคิดจอรอดูเลยค่ะ วันนี้ขอมาพูดเรื่องเดียวนะคะก็คือ <coughs> วันนี้มีการเกิดเหตุระเบิดอีกแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นระเบิดอยู่ใกล้ๆตลาดค่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงน้อยกว่าครั้งที่แล้วค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเป็นระเบิดที่ซอยระเรงใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เป็นซอยอะไรไม่รู้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เป็นระเบิดที่รุนแรงน้อยกว่านะคะ ซึ่งระเบิดครั้งก่อนกินพื้นที่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีผู้สูญหายในครั้งนี้หลายรายเลยค่ะ ใคร เดี๋ยวพวกเราจะเปิดภาพวินาทีและผู้ใช้ TikTok ที่ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนและติดมาเป็นระเบิดแบบนี้ ขอให้ทุกคนจับตาดูให้ไว้ให้ดีนะคะ ดิฉันจะเปิดแล้ว นี่คือภาพที่จุดเกิดเหตุโรงงานระเบิดอะโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่ผลิตสารที่เก็บสารที่มีปุ๋ยนะคะ ซึ่งเรากำลังจะ เปิดให้ดูในวันที่ ที่นี่กำลังจะเป็นร้านขายปุ๋ยในอีกหลายปีข้างหน้านะคะ แต่ดันมาเกิดเหตุระเบิดก่อน จนในที่สุดก็ต้องยกเลิกโรงงานนี้ไปเลยล่ะค่ะ ก็คือระเบิดครั้งนี้ถือว่ารุนแรงจนทำลายตึกแถวๆนั้นพังถล่มได้เลยค่ะ ซึ่งกระจกหน้าต่างแถวๆนั้นแตกกระจุยกระจายอย่างกับเป็น เหมือนในหนังเลยค่ะ ก็คือทุกคนคือแบบน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน ตึกอะไรที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะโดนแรงระเบิดนั้นซัดหายไปเลยก็ได้ ระเบิดแห่งนี้ <coughs> ซึ่งตอนนี้ผู้ดับเพลิงได้เข้าไปในจุดเกิดเหตุแล้ว ขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ เพราะเพลิงมีขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งมีขนาดแบบใหญ่ รัศมีสักประมาณ 6 กิโลเมตรนะทุกคน ใช่ 6 กิโลเมตร ถ้าระเบิดครั้งที่2ก็จะกินพื้นที่ไปน่าจะเป็น 12 กิโลเมตรเลย ก็คือจะกินพื้นที่ไปถึงโรงเรียนเลยนะคะ ใครอยากเห็นภาพใน TikTok แล้วละมั้งคะ นี่แหละทุกคนนี่คือคลิปใน TikTok ที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งชื่อว่านิกกับ จินดา ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมานานมาก และเพิ่งมาเกิดเหตุระเบิดในครั้งนี้ ซึ่งเป็นระยะทางที่รุนแรงที่สุด มากที่ทุกคนเคยเจอ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังรุนแรงกว่า เมื่อหลายเดือนที่แล้วก็คือเกิดในปีเดียวกัน ระเบิดที่ซอยระเรงแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ถึงแม้จะรุนแรงน้อยกว่า จนสุดท้ายทั้งสองคนก็ต้องตัดสินใจวิ่งหนี ตาย ซึ่งทุกคนนั้น ก็ปลอดภัยกันดีนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ถ่ายติดตอนระยะวิธีระเบิด ก็ยังมีกล้องวงจรปิดแถวๆนั้น สามารถจับภาพ วินาทีระเบิด โรงงานปุ๋ยที่ซอยอะไรไม่รู้นะ <laughs> ลืมบอกอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลย ภาพเมื่อกี้เป็นภาพที่จับได้จากกล้องวงจรปิด ซึ่งตอนนี้ นักผจญเพลิงยังควบคุมเพลิงไม่ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะพอดีเราต้องรีบไปดูที่จุดเกิดเหตุนะก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปบอกนารุโกะกับไอโกะให้ไปถ่ายที่จุดเกิดเหตุเนาะ ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะอะไรเนาะก็คือ กลัวตึกแถวๆนั้นมันถล่มมาทับตัวของทั้งสองมากเลยเนาะ บ๊ายบายทุกคน